สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ เราก็นำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ชมกันในทุกวันเลยนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปพลาดบรรยากาศดีๆ แนะนำให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่อง กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ เนื้อที่ขนาด 50 ตารางวา ราคา 1,650,000 บาทนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้วัด อยู่ใกล้ตลาดค่ะ ตั้งอยู่ ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ เนื้อที่ 50 ตารางวา ราคา 1,680,000 บาท ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และจอดรถได้ 2 คันนะคะ ฟรีค่าโอนค่ะ ฟรีมิเตอร์ไฟ มิเตอร์น้ำ และเตียงนอน 2 ชุด ฟรีเครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง ผ้าม่านให้ทั้งหลัง มีโต๊ะหินอ่อน ปูสนามหญ้า มีตู้เย็น เครื่องซักผ้า โซฟา ปั๊มน้ำ แท้งน้ำ ให้หมดเลยนะคะ บรรยากาศปลอดโปร่งค่ะ แต่ไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวนะคะ ยังมีเพื่อนบ้าน บ้านสวยด้วยนะคะ ราคาประหยัดด้วยค่ะ 1,680,000 บาทเท่านั้น สนใจแปลงนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมนะคะ ติดต่อกันได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ